กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว Lucky Draw ชิ้นใหม่ล่าสุดครับผมที่จะเป็น Lucky Draw สุดท้ายของปีนี้แล้วที่จะเป็นตัวละคร Firebreak Legendary เอาล่ะเราก็มาดูก่อนผมว่าใน Lucky Draw คราวนี้เนี่ยจะมีไอเทมอะไรที่มีความน่าสนใจกันบ้างก็มาดูกันเลย โดยของรางวัลที่แรงที่สุดผมก็แน่นอนอยู่แล้วกับตัวละคร Firebreak ใน skin ระดับ Legendary ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวละคร Firebreak Legend เนี่ยก็มาพร้อมกับค่าความสามารถพิเศษที่จะเพิ่มเติมให้กับผู้เล่นด้วย อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้า interface แล้วก็ท่าอวตารเริ่มต้นที่ตัวละครเนี่ยจะให้มานะก็เป็นตัวละครพื้นฐานที่เป็น Legendary ทุกตัวเนี่ยก็จะมีท่าพิเศษติดตัวกันมา ถัดมาตามด้วยป้ายแสดงจำนวนที่ทำการ kill ในแต่ละรอบครับผมสำหรับตัว Firebreak เนี่ยตาสัญลักษณ์ของตัว Firebreak ก็จะเป็นตัวเพลิงครับผมแล้วก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่ ก็เรียกได้ว่าร้อนแรงสมชื่อเลยนะ ในส่วนทักษะ Legend ของตัวละครตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนปืนไฟปกติเนี่ยให้กลายเป็นปืนไฟที่มี skin Firebreak กลายเป็นปืนไฟที่มีความร้อนแรงมากขึ้นกว่าเดิม ปรับปรุงเพิ่มท่าพิเศษในท่าของ loadout ผมไม่ว่าจะเป็นท่าปกติที่ยืนตรงล็อบบี้หรือว่าท่าที่กำลังจะโดดในโหมด Battle Royale แล้วก็ตามด้วยกล่องเพลิงครับผมที่จะปรากฏมาในโหมดของ Battle Royale เมื่อทำการสังหารศัตรูได้ สังเกตว่าตัวกล่องเนี่ยก็จะมีตาสัญลักษณ์ครับผมที่เป็นตัว Firebreak แล้วก็มีตาความร้อน ในส่วนของ Legend ที่มาควบคู่กับตัวละคร ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะเป็นตัวปืน D13 นั่นเองครับผม D13 ที่จะมาเป็นสไตล์แบบไฟๆลุกๆโชนๆนะผมก็ใครเป็นสายสะสมเนี่ยก็น่าเก็บเหมือนกันนะสำหรับตัว D13 skin ตัวนี้นะ ในส่วนของวันอื่นนะผมก็จะประกอบไปด้วยขวดเพลิง Molotov ใน skin ใหม่ระดับ Epic ขวานเพลิงที่เป็น skin ควบคู่กับตัวละคร ตัวเครื่องร่อนครับผมลายใหม่ที่เป็นลายคู่กับตัวละครเช่นกัน อันนี้ก็แนะนำว่าใครที่ยังไม่มีเครื่องร่อนเนี่ยก็มาสุ่มหากันได้นะ รถบรรทุกลายใหม่ที่เข้าทีมกับตัวละคร ในส่วนของ skin ปืนนะผมก็จะเป็นปืน M13 อันนี้พี่ลิงก็แนะนำเหมือนกันว่า M13 นี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีผมก็สามารถมาเปิดหาได้ในตัว Lucky Draw ชิ้นนี้เหมือนกันสำหรับคนที่พลาดไปในซีซั่นก่อน อวตารท่าใหม่กับ Ring of Fire วงแหวนแห่งเพลิงครับผม ก็จะเป็นการปล่อยไฟมาที่มือแล้วก็หมุนรอบตัวละครสักรอบสองรอบฟุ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 บบอกเลยว่าฟู่ฟ้าเลยทีเดียว อวตารประจำตัวละครตัวนี้แล้วก็ตบท้ายด้วย Calling Card ประจำตัวละครตัวนี้ เอาล่ะก็ได้เวลามาเปิดกันแล้วดีกว่า ก็มาดูดีกว่าผมว่าดอสุดท้ายของปีนี้เนี่ยพี่ลิงเนี่ยจะมีดวงยังไงกันบ้างครับผม จะเป็นแบบเกลือฉลองสิ้นปีหรือเปล่าหรือไม่แน่อาจจะดวงดีได้ตั้งแต่สิ้นปีก็ได้นะ ชิ้นแรกมาผมก็ปลดล็อกในส่วนของตัวขวดเพลิงก่อน ถัดมากับชิ้นที่ 2 ครับผมใช้ CP เพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็น 60 CP ครับผมปลดล็อกเป็นท่าอวตารท่าใหม่ ครั้งที่ 3 120 CP 120 นี่ขอแบบเป็นตัวละครได้ไหมเอ้ยมาเป็นท่า wingsuit นะผมโอเค wingsuit ในโหมดของ BR ก็เก็บไว้สายสะสมนะสำหรับลายตัวนี้ ครั้งที่ 4 เป็นอะไรเอ่ยครั้งที่ 4 เป็นโอ้โหอวตารของตัวละครนะผมยาวๆไปกับครั้งที่ 5 ครึ่งทางกันแล้วผม ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเปิดเนี่ยพี่ลิงก็ยังแนะนำเสมอว่าใครที่อยากจะวัดดวงเนี่ยลองกดดูผม 4-5 รอบใช้ CP ไม่เยอะมากมีโอกาสออกปืนออกตัวละครแล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าลองสุ่มดวงดูก็ได้ผมเพราะว่าคนที่โชคดีเนี่ยกด 2-3 ครั้งเนี่ยก็มีได้เนี่ยเห็นเยอะพอสมควรนะแต่เกิดว่าโชคไม่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องเกลือเหมากระดานแบบพี่ลิงก็ได้นะ แต่ไม่แน่รอบนี้พี่ลิงอาจจะไม่ต้องเหมากระดานก็ได้นะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยเรามากัน7แล้วนะ <laughs> 7แล้วนะ 7แล้วนะโอ้โหซึ่ง พี่ลิงคาดการณ์ว่าพี่ลิงน่าจะต้องเหมาแล้วล่ะ <laughs> ชิ้นต่อไปนี่ปืนไฟแน่นอนชัวร์ นี่อ่ะใช่จริงๆด้วยครับผมกับตัว D13 ในระดับ Legendary ก็ต้องย้ำครั้งนึงว่า ฉลองเกลือสิ้นปีเลยผม <laughs> ดอกสุดท้ายของปีนี้ก็จัดไปเกลือไปเต็มๆนะ และสำหรับคนที่ปลดล็อกตัวละคร Firebreak มาแล้วผมในทักษะของ Auto Skill เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว camo ให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นลาย Legendary ได้นะก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนกันได้สำหรับคนที่ปลดล็อกตัวละคร Firebreak แล้วเท่านั้นนะผม ในส่วนของโมเดลของตัวละครนะผมก็เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะทั้งในส่วนของผ้าคลุมลายผ้าคลุมแล้วก็โมเดลต่างๆก็เรียกได้ว่าว้าว มาแบบเท่จัดเต็มจริงๆในส่วนโมเดลของปืน D13 Legendary ผมลักษณะของโมเดลเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะก็เป็นปืนที่ยิงแผ่น disc ที่เป็น disc ไฟ เพิ่มความเก๋ไก๋ให้มากขึ้นกว่าเดิมที่เป็นตัวแผ่น disc ปกติ ในส่วนของอื่นๆเนี่ย scope อะไรก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ผมแต่ว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์เวลายิงเนี่ยให้มันจะมีแสงที่ปล่อยมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เอฟเฟกต์ในการฆ่ารูปแบบใหม่ โดยเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ผมตัวปืนเนี่ยจะเผาผลาญศัตรูหายไปในทันที และถัดมาผมในส่วนของ Operator Skill ที่เป็น Regen ประจำตัวละครตัวนี้ผมกับตัวปืนไฟอันนี้ก็สังเกตได้ว่าตัวปืนไฟเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของลักษณะท่าพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาผมให้มันมีตัวปืนที่มีลักษณะโดดเด่นชัดขึ้นแต่ว่าโดยรวมเอฟเฟกต์ต่างๆของปืนไฟเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะก็เพียงแค่เปลี่ยนในส่วนของรูปลักษณ์ของตัวปืนเป็นหลัก และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Lucky Draw ตัวละคร Firebreak ใน skin ระดับ Legendary เหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงกันบ้างสำหรับตัว Lucky Draw skin Firebreak ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ข้างใต้คลิปชั่นนั่นเองเนาะและก่อนจากกันไปผมวันนี้เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายสิ้นปีแล้วผมณตอนเวลาที่ทำคลิปอยู่ก็แน่นอนว่าปีนี้เนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีผมก็ขอให้มันผ่านไปพร้อมกับในปีนี้นะและก็เริ่มต้นใหม่ ในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็แน่นอนว่าจะเป็นปีใหม่นั่นเองครับผมใครที่ปรารถนาสิ่งใดอยากได้สิ่งใดก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีได้ในสิ่งที่ต้องการนั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
Then you have magic. One comes around, one today. They don't see things the same. Two, one, two out the door. Then you have magic.